ไพรอสูรตอนที่สาม พนาและราตรีเมื่อผนวกเข้าด้วยกันแล้ว หากผู้ใดชื่นชอบความสงบแต่ไม่เงียบคงมีความสุขหลับไหลไปได้โดยไร้กังวล ทว่ากับคณะทหารทั้งเจ็ดนายนั้นประสาทกำลังเครียดเขม็ง เวรยามถูกจัดเอาไว้ตามความเหมาะสมก็จริงอยู่ ทว่าคนอื่นๆกลับหลับตาไม่ลง มันมีเรื่องหนักสมองให้ขบคิดจนยากจะข่มตาหลับ หลักๆคือสงสารครอบครัวหมีนั่นจับใจ ต่างว่าเรื่องทั้งหมดที่พรานผู้เฒ่าเล่ามานั้นเป็นจริง ความละโมบโหดร้ายของพรานกลุ่มนั้น แม่หมีที่โกรธแค้นเพราะเสียทั้งลูกและผัวไปอย่างอนาถ จะตามจองล้างจองผลาญสิ่งมีชีวิตที่ถือปืนเดินสองขาท่อมๆอยู่กลางป่านั้นก็ไม่แปลกเลย แม้บางคราจะมีอีกความคิดหนึ่งค้านขึ้นมาว่าหลายชีวิตที่แม่หมีฆ่าไปไม่เกี่ยวข้องด้วยนั่นก็ถูก ทว่าคิดอีกแง่พวกนั้นก็เป็นพรานไม่ใช่หรือ ต่อให้ไม่ได้สังหารครอบครัวหมีก็ต้องไปสังหารสัตว์อื่นยังความทุกข์ระทมให้อยู่ดี ฉะนั้นแล้วการกระทำของหมีตัวนั้นคงไม่ต่างจากศาลเตี้ย ตัดสินโทษตัดไฟเสียแต่ต้นลม ฆ่าพรานเสียเพื่อที่พรานจะได้ไม่ไปฆ่าเอาชีวิตของสัตว์อื่นอีก จะว่าน่ายกย่องก็ใช่จะว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่ถูกใจสิ่งนั้นก็ถูกอีกทว่า จะไปบอกแม่หมีผู้สูญเสียให้ยึดหลักธรรมนำใจหรือก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ ซ้ำ จากที่พรานผู้เฒ่าบอกมันยังเป็นสัตว์ที่มีวิญญาณสัตว์คอยช่วยเหลืออีกต่างหากวุ่นวายวกวนเสียจริงเรื่องนี้ จายอดจับตามองพรานผู้เฒ่าทุกกิริยาอาการจนแทบจะกลายเป็นคนโรคจิต ด้วยพิรุธบางอย่างที่บ่งชี้ว่าพรานผู้เฒ่าอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่โดยตรงก็ทางอ้อม แต่ที่แน่ๆตาพรานผู้นี้หาได้ตามหลังคณะของตนต้อยต้อยมาเพียงเพราะเหตุผลส่งๆที่ว่า อยากรู้ว่าจะพากันไปตายถึงไหน นั่นมันฟังไม่ขึ้น ที่สุดหลังจากผ่านครึ่งคืนเวรยามผลัดเปลี่ยนเป็นกะที่สองจายอดทนอึดอัดใจต่อไปไม่ไหว ถามพรานผู้เฒ่าซึ่งไม่มีอาการง่วงเหงาให้เห็นเลยแม้สักนิดเดียว ถึงเวลาจะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วก็ตาม เน่ลุงบอกมาตรงๆเถอะว่าที่ตามพวกเรามานะมันเพราะอะไรกัน ลุงกับหมีในเรื่องเหล่านั้นเกี่ยวข้องกันใช่ไหม พรานผู้เฒ่าเหลือบตามองแวบหนึ่ง ไม่ตอบใดๆออกมาทว่าแววตามันหลอกกันไม่ได้ มันมีทั้งเศร้าสลดและโกรธแค้น รวมไปถึงรู้สึกผิดรวมกันอยู่ในคราวเดียว จ่ายอดเป็นมนุษย์จำพวกที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องแบบนี้ไปง่ายๆอยู่แล้วด้วยเหตุดังว่าเขาจึงทำตัวเป็นมารร้ายยิงคำถามทิ่มแทงชำแรกแทรกเปิดแผลเก่าเข้าตรงจุดจนพลานผู้เฒ่าสะดุ้งใจ ลุงเสียใครในครอบครัวให้หมีปีศาจนั่นใช่ไหม หรือไม่ก็อีกอย่างลุงคือที่เกี่ยวข้องกับมันโดยตรงพลานกลุ่มนั้นที่ฆ่าลูกผัวมันอย่างเหี้ยมโหด ลุงอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยใช่หรือเปล่า พรานผู้เฒ่านั่งก้มหน้านิ่งถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า ที่สุดก็ยอมเปิดปากบอกข้อมูลซึ่งก่อนหน้านี้พยายามปกปิดเอาไว้ ครั้งนั้นเป็นอย่างที่จ่ายอดคาดการเอาไว้ แกคือหนึ่งในกลุ่มพรานที่ออกตามล่าตามใบสั่ง และแกอีกเช่นกันที่เป็นผู้ลั่นกระสุนสังหารใส่หมีทั้งสองตัวพ่อและลูกด้วยเหตุนั้นแม้พรานทั้งกลุ่มหรือมนุษย์คนใดก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของหมีปีศาจจะถูกทำร้าย แต่กับพรานผู้เฒ่าแล้วมันเจ็บแค้นเป็นที่สุด และด้วยเหตุที่กล่าวมานั้นคนทั้งหมู่บ้านโยนความรับผิดชอบให้พรานผู้เฒ่ารับเอาไปเพียงผู้เดียว ทั้งที่ไปกันหลายคน ทว่าแม้แต่พรานซึ่งร่วมอยู่ด้วยในตอนนั้นยังไม่วายโทษว่าเป็นเพราะแกนั่นละ จากแม่หมีธรรมดาจึงกลายเป็นหมีปีศาจไป ตัวพรานผู้เฒ่าเองเป็นพวกแก้ตัวไม่เก่ง อีกทั้งไม่มีอะไรจะไปตัดพ้อจึงก้มหน้ายอมรับและเอ่ยปากจะกำจัดหมีปีศาจให้ได้ แต่แล้ว เรื่องร้ายก็อุบัติขึ้น เมื่อกรรมที่เคยกระทำต่อพวกมันย้อนกลับเข้ามาหาแกแบบสุดลิ่มทิ่มเต็มประตูค่ำคืนอันเงียบสงัดกลางป่าพรานผู้เฒ่าและน้องชายพักค้างอ้างแรมอยู่บนห้างหลังจากตามรอยหมีปีศาจมาทั้งวัน ขณะนั้นตัวแกหลับน้องชายเป็นยามกะแรก พี่นอนเลยถึงเวลาฉันจะปลุกนั่นเป็นคำพูดสุดท้ายของน้องชายเพราะหลังจากนั้นไม่นานหมีปีศาจตัวนั้นก็ลากเขาลงจากห้างฉีกร่างเป็นชิ้นๆโดยที่ตัวพรานเฒ่าเองไม่สามารถให้ความช่วยเหลือใดๆได้ แกกลับเข้าหมู่บ้านพร้อมข่าวร้ายและร่างไร้วิญญาณของน้องชายซึ่งอยู่ไม่ครบดี เจอเข้าแบบนี้ ทั้งคนในหมู่บ้านและครอบครัวของพรานผู้เฒ่าเองจึงยิ่งสาปส่ง คนไม่รู้มองเพียงผิวเผินแล้วตัดสินใจ พรานผู้เฒ่ากลายเป็นตัวร้ายกลายเป็นคนอัปปีจันไรกลายเป็นคนที่ชักนำความซวยเข้ามาสู่หมู่บ้านและครอบครัว ท้ายที่สุดแกจึงเลือกอัปเปหิตัวเองออกมาอยู่เพียงลำพังและพยายามไล่ล่าหมีปีศาจไม่มีหยุดพัก มีแวะเวียนกลับไปดูความเคลื่อนไหวของครอบครัวบ้างห่างๆ กว่าสามสิบปีแล้วกระมังที่เรื่องนี้เกิดขึ้น กว่าสามสิบปีแล้วกระมังที่ข้าไม่เคยได้กลับเข้าไปเหยียบในหมู่บ้าน กว่าสามสิบปีแล้วกระมังที่หมีปีศาจตัวนั้นครองป่าแถบนี้ เป็นเจ้าของหมีทุกตัว มันและข้าสลับกันล่าแต่ไม่เคยล้มอีกฝ่ายได้เลย พรานผู้เฒ่าว่าคราวนี้น้ำเสียงมีเพียงความเศร้าเท่านั้นแล้ว จ่ายอดตั้งท่าจะถามต่อทว่าพรานผู้เฒ่าชิงโพล่งออกมาเสียก่อน หลายครั้งที่ข้าเจอมันแล้วอยากให้เรื่องมันจบไปเสีย ข้าทิ้งทั้งปืนมีดทุกอย่างที่เป็นอาวุธเดินอาดอาดเข้าหาไม้ให้มันตบฉาดหัวขาดกระเด็น แต่มันกลับไม่ทำคำรามใส่แล้วก็จากไป <laughs> ฟังแล้วเหมือนมันอยากให้ข้าต้องทนทุกข์อยู่แบบนี้ เหมือนมันจะบอกข้าว่าจะมาตายง่ายๆมันสบายไป มึงต้องอยู่กับความเจ็บปวดและก็เศร้าสลด มึงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไปจนกว่าจะตายเสียอย่างนั้น นี่แหละนะที่เขาว่าเวรกรรมไม่ต้องรอถึงชาติหน้า <laughs> เรื่องเล่าข้างกองไฟของพรานเฒ่าผู้นั้นไม่ใช่แต่จ่ายอดที่ฟังอยู่ ทุกคนในทีมเองก็ได้ยินเพียงแต่เลือกจะเงียบไม่ว่ากล่าวประการใดออกมา ต่างคนต่างความคิดต่างความต่างเข้าใจ ในเมื่อมันเป็นความแค้นต่อกันระหว่างตัวพรานชลากับหมีปีศาจพวกตนก็ไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปยุ่งด้วย มันควรจะเป็นเช่นนั้น ทว่ากลับไม่ง่ายเลยเมื่อป่าและอาถรรพ์ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เสียงอึกทึกครึกโครมปานป่าแตกแว่วมาจากที่ไกลๆและใกล้เข้ามา ทุกคนผุดลุกขึ้นพร้อมอาวุธปืนในมือ สีหน้าซึ่งบอกชัดว่าอันตรายร้ายแรงกำลังบุกเข้ามาหา เสียงบ้านี่มันอะไรกันลุง มีนั่นมีปีศาจตัวนั้นนั่นแหละ จ่ายอดถามพรานผู้เฒ่าตอบเสียงเครียด อึดใจต่อมาร่างมหึมาดำทะมึนพลันปรากฏแก่สายตาของทุกคน อาการที่เกิดขึ้นเป็นไปในทางเดียวกันคือ กลืนน้ำลายเหนียวคอ ได้ยินอยู่ว่ามันไม่ใช่หมีธรรมดามันเป็นหมีปีศาจแต่ไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้ ทั่วทั้งตัวของมันเต็มไปด้วยรอยแผลทั้งเก่าและใหม่ ดวงตาแดงวาบนั้นราวกับเปล่งแสงได้ด้วยตัวเอง กรงเล็บและเขี้ยวแหลมเหลืองบ่งบอกว่าผ่านการใช้งานทำร้ายทำลายชีวิตมาแล้วอย่างโชคโชน ในวินาทีนั้นพรานผู้เฒ่าชิงระเบิดกระสุนใส่ก่อนเพื่อเปิดทางหนีให้เหล่าทหารและเพื่อบอกให้รู้ว่าศึกนี้เป็นของตนคนอื่นไม่ควรเอาตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง แกตะโกนไล่ให้ทหารทั้งเจ็ดนายออกไปเสียจากตรงนั้นโดยไวในขณะที่แกจะอยู่ยั้งทานมันเอาไว้ให้ได้ หมีปีศาจตอบสนองความกล้าด้วยความดุร้ายคำรามลั่นสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณก่อนวาดอุ้งเท้าหน้ากางกรงเล็บใส่พรานผู้เฒ่า ฝ่ายมนุษย์เองก็เจนจัดกับสถานการณ์เช่นนี้ย่อตัวหลบได้แบบฟุดวิดพร้อมทั้งดีดตัวออกไปด้านข้างให้ห่างพอสมควร ทว่าราวกับปีศาจหมีอ่านทางออกล่วงหน้ามันโผเข้าหาตามด้วยอุ้งเท้าหน้าสองข้างตะปบลงดินเสียงดังสนั่น พลาดมันพลาดอีกเป็นครั้งที่สองพรานผู้เฒ่ารอดตายได้แบบหวุดหวิดอีกเป็นครั้งที่สอง แต่จะมีครั้งต่อไปหรือไม่ ยังสงสัย ผู้มอบโอกาสให้พรานผู้เฒ่าหนีห่างออกจากรัศมีโจมตีของหมีปีศาจคือจ่ายอดและทหารอีกหกนายเองก็ไม่หนีไปไหน พรานชลาเห็นแบบนั้นก็ตั้งใจทำท่าวจดาแต่ก็ยังช้ากว่าจ่ายอดเขาถลันเข้าหายิงอัดใส่หมีปีศาจอีกนัดสอดแขนกึ่งประคองกึ่งลากพรานผู้เฒ่าให้ออกห่างจากตรงนั้น ฝ่ายหมีปีศาจจะตามมาก็ไม่ได้อีก จ่าพรจ่าแหลมและจ่าศักดิ์สาดกระสุนใส่จนจำใจต้องผงะถอยหนี จังหวะนั้นผู้กองทิติซึ่งเคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์ปีศาจมาแล้วรู้ดีว่ากระสุนปืนธรรมดาธรรมดาย่อมไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่มันได้นอกจากซื้อเวลาเท่านั้น หากจะเอาให้อยู่มีแต่ต้องใช้ของขลังเข้าสู้ และไอ้ของขลังที่ว่ามานั้นเขาเองก็มีติดตัวอยู่เช่นกัน จ่าชัยจ่าแสนยิงสกัดมันเอาไว้อย่าให้มันหลบหายไปได้ ผู้กองทิติร้องสั่งเสียงเข้มพร้อมกันนั้นก็ล้วงเอาบางอย่างออกมาจากเป้สนามมันเป็นถุงไถ่ใบเก่าซึ่งอัดแน่นไว้ด้วยบางสิ่งบางอย่าง จนตุงผูกปากเอาไว้ด้วยด้ายดิบเก่าคร่ำคร่าทว่ากลับแข็งแรงไม่ขาดโดยง่าย นะโมพุทธายะโมคคลานันจะมหาเถโรอิทธิมันโตอานุภาเวนะชัยสิทธิเม ผู้กองทิติว่าพระคาถาขณะบรรจงแก้ปมได้ และแล้วของปริศนาภายในก็เปิดเผยแก่สายตาจ่าแสนและจ่าชัยซึ่งอยู่ใกล้สุด มันเป็นกระสุนปืนลูกซองที่มีสภาพเก่าพอๆกับถุงไถ่ที่ใช้เก็บ ผู้กองทิติบรรจุมันเข้าไปในเรมิงตันแปดเจ็ดศูนย์แทนกระสุนเดิมสามนัด ปากก็พร่ำบ่นบริกรรมพระคาถาที่ต้องใช้กำกับ สองจ่าหันมองด้วยความประหลาดใจ จ่าชัยรำพันออกปาก ผู้กองมีของ มันเป็นวินาทีเดียวกันกับที่ผู้กองทิติตวัดปืนขึ้นยันบา ทว่าก่อนจะเหนี่ยวไกเขาร้องขอกำลังเสริมให้ใครก็ได้สักคนมาเป็นไม้หลักค้ำหลังให้ที จ่าชัยอีกนั่นแหละที่รับอาสาหน้าที่นั้นโดยที่ตัวเขาเองก็ยังฉงนสับสนว่าจำเป็นด้วยหรือที่จะต้องไปยืนค้ำหลังให้กะไอ้แค่การยิงลูกซองนี่นะหรือ จริงอยู่เองว่า แรงรีคอยหรือที่เรียกกันว่าแรงถีบของปืนลูกซองนั้นหนักหน่วงกว่าปืนชนิดอื่น แต่นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบโดยรวมหลายอย่าง จ่าชัยไม่เคยเห็นสักครั้งที่ทหารจำต้องให้เพื่อนค้ำหลังเวลายิงปืนชนิดนี้ ต่อให้เป็น อาร์ พี จี ก็สามารถยืนยิงคนเดียวได้ แต่แล้ว ทันทีที่ผู้กองทิติเหนี่ยวไกทั้งตัวผู้กองเองและจ่าชัยมีอารมณ์โครม ผู้ถือปืนบิดกายไปมาร้องโอดโอย แรงถีบเมื่อครู่แทบไม่ต่างจากถูกรถชนเข้าจังๆทางด้านจ่าชัยถึงกับไปไม่เป็นครวญในใจสาบานว่าเมื่อครู่คือแรงถีบของปืนลูกซองไม่ใช่ปืนใหญ่ อะไรจะหนักหน่วงป่านนี้วะ การยิงนัดนั้นยังผลให้ทุกความเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ทุกคนเห็นกับตาว่าร่างมหึมาของหมีปีศาจกระตุกงึกผงะถอยหลังและล้มโครม ก่อนนั้นเพียงเสี้ยววินาทียังทันสังเกตเห็นรูขนาดกำปั้นอันเกิดจากการทำลายล้างของกระสุนอาคมบริเวณไหล่ซ้ายของมัน ผู้กองทิติขบกรามกรอด กระสุนนี่จะกี่ครั้งก็ไม่สามารถบังคับให้ยิงเข้าเป้าได้ดังใจเสียที เมื่อครู่เขาเล็งใส่ปลายจมูกของมันแท้ๆหากเข้าเป้าก็คงจบเรื่องโดยง่ายไปแล้ว นี่คุณทหารเมื่อกี้เนี่ยมันอะไร พรานผู้เฒ่าถามเสียงตื่นหาใช่ตะลึงกับผลลัพธ์แต่มันช่างคุ้นเสียเหลือเกินกับกลิ่นอายอาคมที่เคลือบอยู่ในกระสุนนัดนั้น ผู้กองทิติไม่สามารถตอบสิ่งใดได้ไหล่ขวากระดูกคงเคลื่อนไปแล้ว อีกสองปลอกในลังเพลิงเขาหมดโอกาสจะยิงมันได้ จ่าทหารคนอื่นหรือก็ไม่รู้คาถาที่ใช้ร่ายกำกับ หมีปีศาจนี่ก็ช่างกระไรทำตัวสมเป็นความชั่วร้ายได้ดีเหลือเกิน คำรามด้วยความเกลียวกราด พลิกตัวไปมาพยายามลุกขึ้น ทำอย่างไรเล่าต่อจากนี้ ทหารทั้งเจ็ดนายต่างคิดเหมือนกันว่าไม่อยากให้มันหนีไปไหนได้อีกอยากให้เรื่องร้ายมันจบลงเสียในคืนนี้แต่มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรในเมื่อกระสุนอันทรงพลังพลานุภาพและสามารถกำราบมันให้สิ้นท่าได้ไม่มีผู้ใช้เสียแล้ว ถามหน่อยเถอะกระสุนปืนนี่เอ็งได้มาจากพรานฝั่งโน้นใช่ไหมคุณทหาร พรานผู้เฒ่าถามฉวยเรมิงตันขึ้นมาถือไว้ ผู้กองทิติเบ้ปากพยักหน้าบอกว่าใช่ พรานผู้เฒ่าซักต่อผู้ที่มอบให้ยังมีชีวิตอยู่หรือผู้กองทิติพยักหน้าอีกเท่านั้นเองรอยยิ้มซึ่งเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าพรานชราเอาดื้อๆถ้าอย่างนั้นก็ดีหายหัวไปเสียนานนึกว่าตายโหงทิ้งกันไปแล้วไอ้ตูดหมึกนั่น ทันทีที่ปีศาจหมียันกายลุกขึ้นยืนและคำรามเตรียมถลันเข้าใส่พรานผู้เฒ่าเหนี่ยวไกระเบิดกระสุนอาคมเจาะเข้ากลางอกโดยที่แกไม่สะทกสะท้าน และอีกนัดหนึ่งซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในรังเพลิงลั่นเปรี้ยงเจาะเข้าแสกหน้าระเบิดศีรษะขนาดมหึมาให้กระจายออกเป็นเสียงๆ จบแล้วการตามล่าที่กินเวลานานกว่าสามสิบปี กลับจบลงตรงนี้ด้วยความบังเอิญ ไม่รู้ว่าเป็นมาอย่างไรแต่ผู้กองทิติมีกระสุนอาคมแบบพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เพราะผู้ที่ประจุมันเข้าไปเป็นพรานที่ใครต่อใครก็เรียกเขาว่าบ้า คาถาอาคมทุกบท จะถูกว่าแบบย้อนกลับสำทับเข้าซ้ำ แทนที่มันจะไม่เป็นผลกลับตรงกันข้ามมันยังอานุภาพร้ายกาจอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน พรานผีบ้าชาวพม่าผู้นั้นมีนามตามท้องเรื่องว่าพรานมอง ชื่อเสียงเรียงนามแท้จริงไม่มีใครรู้และถึงอยากรู้ก็ไม่ได้คำตอบ พรานผู้เฒ่าเองเคยท่องป่าร่วมกับพรานมองอยู่ร่วมอาทิตย์ ได้เห็นได้รู้ว่าอีกฝ่ายเก่งกาจเพียงใด แต่สุดท้ายก็ต้องแยกกันเพราะต่างก็ต้องเดินไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ ตลอดสามสิบปีมานี้พรานผู้เฒ่าหวังเหลือเกินว่าสักวันจะได้พบพรานมองและจะขอให้ช่วยเหลือเรื่องกำราบปีศาจหมีทว่าก็ไม่มีวี่แววจนคิดว่าตายจากกันไปแล้วที่ไหนได้กลับมาได้พบกันในสถานการณ์แบบนี้เสียได้ช่างบังเอิญจริงหนอ จบจบจบแล้วหรือลุงอืมจบแล้วนี่คนทหารไอ้พรานที่ให้กระสุนนี่กับเองมามันยังมีชีวิตอยู่ดีมีสุขจริงๆใช่ไหมใช่ล่าสุดที่ติดต่อกันก็เดือนก่อนเขายังฝากมาบอกว่าถ้าเจอเพื่อนเก่าให้ทักทายด้วยและบอกว่ารอจะได้นั่งร่ำสุราอยู่ด้วยกันอยู่ อย่าบอกนะว่าลุงคือเพื่อนเก่าคนนั้นนะ ไอ้มองเอ้ยไอ้มอง <laughs> อาการหัวเราะร่วนและเอ่ยชื่อพรานพม่าผู้นั้นออกมา เท่ากับเป็นการให้คำตอบแล้วโดยใน หกจ่าทหารเหลียวมองหน้ากันด้วยความฉงน ผู้กองทิติเล่าฉงนหนักกว่าเดิมเพราะพรานผู้เฒ่าบอกว่าจะติดสอยห้อยตามข้ามไปฟากโน้นด้วยเหตุผลก็ไม่มีอะไรมากเพียงแค่จะไปพบสหายเก่าตามคำชวนเท่านั้นเอง ค่ำคืนแห่งความหฤโหดผ่านพ้นไปได้โดยง่าย แสงสว่างของวันใหม่ปรากฏขึ้นโดยที่ไม่มีใครได้หลับลงสักคน ซากหมีใหญ่นอนแผ่หลาอยู่ที่เดิม ยิ่งได้เห็นแบบชัดเจนมีแสงสว่างมากพอทหารทั้งเจ็ดนายยิ่งขนลุกมันใหญ่อย่างที่ไม่เคยเห็นใหญ่มาก่อน น่ากลัวอย่างที่ไม่เคยน่ากลัวมาก่อนสมแล้วที่มันคลองป่านี้มาหลายปี พรานผู้เฒ่าขอแรงเหล่าทหารให้ช่วยขุดหลุมฝังหมีปีศาจแกทำพิธีขอขมาในสิ่งที่แกทำกับมันนับแต่ต้นเป็นการขอขมาอย่างจริงใจ ทหารทุกนายรับรู้ได้ว่านั่นเป็นการสำนึกผิดอย่างแท้จริง ครั้นแล้วทั้งคณะก็เดินทางออกจากจุดนั้นโดยการนำทางของพรานผู้เฒ่า มันเป็นคนละทางกับที่ขีดเอาไว้บนแผนที่ทว่ากลับเดินได้สะดวกกว่า นั่นยิ่งย้ำชัดถึงคำพูดของพรานผู้เฒ่าก่อนหน้านี้ที่ว่า พึ่งพาแต่แผนที่ไม่มีทางรอดในป่านี้ไปได้ เที่ยงของวันเดียวกันนั้นทั้งคณะหยุดพักกันยังริมห้วยตอนหนึ่ง จากที่พรานผู้เฒ่าบอก ค้างกลางป่าอีกคืนพรุ่งนี้สายคงได้ข้ามแม่น้ำสารวิน นั่นคือเร็วกว่ากำหนดการที่ตั้งเอาไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว ลุง ช่วยเล่าเรื่องพรานมองให้ฟังหน่อยจะได้ไหมอ้าวเอ็งรู้จักมันไม่ใช่หรือ พรานผู้เฒ่าถามกลับเมื่อได้ยินคำถามของผู้กองทิติก็เพียงผิวเผินนะลุง แกเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ได้ยินแบบนั้นพรานผู้เฒ่าระเบิดเสียงหัวเราะจนก้องไปทั่วทั้งบริเวณนกกาบินว่อนเพราะตื่นตกใจ ก็นั่นละไอ้พรานมองนั่นละมันไม่เห็นต้องเล่าอะไรให้ฟังเพิ่มอีกเลยนี่หวะ ผมหมายถึง รายละเอียดอย่างอื่นนะผมรู้ว่าพรานมองเก่งแต่ไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหน ผู้กองทิติยังทู่ซีต่อ มันก็เก่งในระดับที่เรียกว่าไม่มีใครได้ขี้ตีนของมันนั่นละ ดูจากกระสุนอาคมที่มันให้เองมาก็น่าจะรู้ เองนี่นะถือว่าดวงสมพงษ์กับมันเอาการนะมันจึงให้แต่เดิมไอ้มองน่ะไม่ค่อยสุงสิงกับใครยิ่งให้ของเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ว่าแต่ไปทำอะไรถูกใจมันเข้าล่ะฮะ ผู้กองทิติเงียบไปครู่ราวกับว่ากำลังตรึกตรองดูคำตอบที่จะเอ่ยออกไปนั้นใครจะเชื่อบ้าง ครั้นแล้วก็ถอนใจ ผมช่วยแกจับกระต่ายกระต่ายที่แกบอกว่าตามล่ามันเป็นวันๆนั่นแหละผมถึงสงสัย ในเมื่อกระต่ายตัวเดียวพรานมองแกยังไม่มีปัญญาจับแล้วแกจะเจ๋งได้ยังไง มันก็พูดไปอย่างนั้นเองล่ะสิ สมิงเสือสางช้างป่าหมีควายกระทิงสารพัดสัตว์ใหญ่สัตว์ร้ายเท่าที่มีไอ้พรานหม่องมันจัดการมาหมดแล้วไอ้กระต่ายที่ว่านะเห็นท่าจะจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยหาเรื่องเล่นฆ่าเวลานั่นเองแล้ว ผู้กองทิติถึงกับใจหวิวเป็นจริงดังนั้น วันที่ได้พบพรานหม่องตนช่วยจับกระต่ายตามคำขอทว่าพอจับได้โดยง่ายพรานหม่องกลับปล่อยมันไปอีกซ้ำยังคุยกับสัตว์หน้าขนว่าครั้งนี้ให้หนีไปไกลๆซ่อนตัวให้ดีๆครั้นแล้วก็ใช้ให้ผู้กองทิติจับอีก พอจับได้พรานหม่องก็ปล่อยมันไปอีกแล้วก็ใช้ผู้กองทิติจับกลับมาอีก เป็นอยู่แบบนั้นถึงสามหนตัวผู้กองทิติเองก็ไม่ทราบเช่นกันว่าอะไรดลใจให้ทำตามที่สั่ง กระทั่งครั้งสุดท้ายพรานหม่องอุ้มกระต่ายตัวนั้นไว้พร้อมยื่นถุงไถ่บรรจุกระสุนลูกซองให้บอกว่าอนาคตจำเป็นต้องใช้ และเมื่อได้พบเพื่อนเก่าของแกเมื่อใดฝากทักทายด้วย หกจ่าทหารนั่งฟังผู้กองทิติและพรานผู้เฒ่าสนทนากันเรื่องพรานมองน่าแปลกที่มันให้ความรู้สึกเดียวกันคืออยากพบพรานมองดูสักครั้งอยากรู้ว่าเป็นอย่างที่ผู้กองทิติพูดไหม ทว่าเนื้อสิ่งอื่นใดคืออยากได้ของดีอย่างที่ผู้กองทิติมีบ้าง เออเนี่ยพวกเอ็งจะพากันไปที่ป่าแดงใช่ไหม รู้หรือเปล่าที่นั่นมีอะไร พวกโจรยังไงล่ะลุงจ่าแหลมตอบทันควัน พวกเอ็งน่ะควรจะฟังไอ้จ่านี่ให้มากหน่อยนะ หากมันมีแค่พวกโจรพวกทหารฝั่งตรงข้าม ป่านั่นก็คงจะไม่ได้รับขนานนามว่าเป็นป่าปีศาจหรอก ที่นั่นน่ะมีสมิงร้ายอาศัยอยู่ ถ้าเอ็งคิดว่ามีปีศาจนั่นร้ายกาจแล้ว กับไอ้สมิงนั่นยิ่งขั้นกว่าขั้นกว่ามากทีเดียว นั่นน่ะคือต้นตอความตายที่ผมสัมผัสได้ใช่ไหมลุง จ่ายอดได้ทีถามเอาความแน่ใจเอ๊ะนั่นละกลิ่นอายชั่วร้ายสัมผัสเย็นเยียบแห่งความตายนั่นละมัน พรานพ่อเฒ่าบอกก่อนจะเงียบไปแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลย สายตามองจับห่างไปยังสถานที่อันห่างไกล ทิศทางเดียวคือจุดที่ป่าแดงตั้งอยู่ตามแผนที่เท่านั้นก็สามารถบอกได้แล้วว่าพรานชราผู้นี้คงเคยสัมผัสกับมันมาแล้วแน่ๆ เช่นเดียวกับครั้งปีศาจหมี ทว่าคราวนี้แกจะเล่าให้ฟังไหมก็เท่านั้น สำหรับจ่ายอดแล้วเวลานี้ก็ยังจับสัมผัสถึงความชั่วร้ายนั้นได้อยู่เนืองๆทว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไปราวกับว่าสมิงร้ายที่พรานผู้เฒ่าพูดถึงรู้แล้วว่าพวกตนจะบุกเข้าไปถึงถิ่นมัน แต่มีพรานผู้เฒ่าไปด้วยและมันคลั่นครามอยู่ไม่น้อย ในใจมันระอุเต้นโครมครามด้วยความฮึกเหิมและเชื่อเหลือเกินว่าหากต้องเผชิญหน้ากันไม่ว่าจะเป็นสมิงร้ายหรือโจรฝ่ายโน้นพวกตนก็สามารถเอาชนะได้ตามความตั้งใจ ภาวนาเถิดภาวนาขอให้มันเป็นเช่นนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป